ครับในหัวข้อนี้นะครับจะเป็นการแสดง แผนวัสดุนะครับ ก่อนที่เราจะไปปฏิบัติใน Primavera เราคงมาทำความเข้าใจกันนิดหนึ่งว่าทำไมจะต้องแสดงแผนวัสดุ แล้วจะนำไปใช้ อย่างไรนะครับและสำคัญอย่างไร นะครับ จากภาพนะครับเราสมมุติว่าในขั้นตอน นะครับเราทำการสร้างวัสดุใช่ไหมครับสร้างวัสดุขึ้นมานะครับเสร็จแล้วเราทำการใส่วัสดุ นะครับดังกล่าวเนี่ยนะฮะ ลงไปในตัวของกิจกรรมหรือว่า activity นะครับ ในขั้นตอนนี้คงต้องอาศัยนะครับผู้ประมาณการหรือผู้ที่ทำงานหน้างานนะครับใส่วัสดุ ลงไปในกิจกรรมต่างๆนะครับเนื่องจากงานทางด้านวิศวกรรมหรือว่างานก่อสร้างเนี่ยเป็นงานที่ต้องใช้วัสดุหลายๆอย่างนะครับเพื่อให้เกิดเป็นองค์อาคาร นะครับในขั้นตอนนี้นะครับ ก็ต้องให้มีวัสดุ นะครับหรือวัสดุจะต้องมีพร้อม ที่จะใช้งานตามแผนงานนั่นเอง นะครับดังนั้นผู้ที่ทำการวางแผนก็จำเป็นจะต้อง นะครับวางแผนวัสดุควบคู่กันไป นะครับ คำว่าแผนวัสดุนะครับมันก็จะมีความสำคัญอยู่สองอย่างคือหนึ่ง นะครับจำนวน นะครับจำนวนกับ เวลาที่ต้องใช้ นะครับจะต้องแสดงเรื่องของจำนวนแล้วก็เวลาที่ต้องใช้ คนที่อยู่หน้างานนะครับก็จะ อาจจะเน้นนะครับในเรื่องของเวลาที่ต้องใช้นะครับกับจำนวน แต่ในความเป็นจริงเนี่ยนะครับวัสดุมันมีกระบวนการ นะครับมีกระบวนการขั้นตอนกว่าจะได้มาที่หน้างาน นะครับหนึ่งในนั้นคือการจัดซื้อ การจัดซื้อใช่ไหมครับ วัสดุแต่ละอย่างนะครับก็จะมีพฤติกรรมการได้มาที่ไม่เหมือนกัน นะครับ วัสดุบางอย่างก็เป็นสำเร็จรูปนะครับสามารถสั่งแล้วก็มาส่งได้เลย วัสดุบางอย่างก็จำเป็นจะต้องสั่งล่วงหน้าเพื่อจะผลิตตามสเปค นะครับแล้วก็ทำการจัดส่ง ดังนั้น นะครับ วิศวกรนะครับจำเป็นจะต้องวางแผนวัสดุเพื่อส่งข้อมูล นะครับไปยัง ฝ่ายที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะ ฝ่ายจัดซื้อหรือว่า procurement นะครับ ในงานก่อสร้างนะครับในการจัดซื้อคงซื้อวันนี้ได้วันนี้ คงเป็นไปไม่ได้นะครับก็มีกระบวนการนะครับ ในการ แจ้งเรื่องของจำนวนสเปคนะครับแล้วก็ รูปแบบต่างๆที่ที่วัสดุต่างๆในโครงการต้องการ กระบวนการพวกนี้มีระยะเวลาค่อนข้างจะเยอะ นะครับดังนั้น ฝ่ายจัดซื้อนะครับผมอาจจะเน้นที่ฝ่ายจัดซื้อว่า จำเป็นจะต้องรู้ล่วงหน้านะครับว่าอาจจะต้องใช้เมื่อไหร่ นะครับแล้วเขาก็จะไปบวกนะครับเวลาที่ต้องสั่ง ผลิตต่างๆนะครับกับซัพพลายเออร์ นะครับเพื่อให้ทันเวลาใช้นั่นเอง นะครับสำคัญนะครับเพราะว่าเพราะว่าอะไรครับ ถ้าหากวัสดุไม่ทันเวลาที่จะใช้ย่อมส่งผลกับ การก่อสร้างแน่นอน นะครับย่อมส่งผลกับระยะเวลาในการก่อสร้างอย่างแน่นอนดังนั้นนะครับจึงมีความสำคัญ ในการแสดงแผนวัสดุ นะครับเราลองมาดูกันนะครับว่าเราจะแสดงแผนวัสดุด้วย Primavera อย่างไร นะครับ ก็คงกลับมาที่นะครับแผนงาน Primavera นะครับกลับมาที่แผนงาน Primavera ใน หัวข้อนี้นะครับเราเน้นเรื่องของการแสดงแผนวัสดุใช่ไหมครับ เราจะใช้รูปแบบการแสดงเหมือนกับการแสดงแรงงานนะครับแต่ วิธีอธิบายอาจจะแตกต่างกันนะครับอย่างแรกเลยการแสดงแผนวัสดุ เราก็คงใช้รูปแบบนะครับ รูปแบบแรกคือ Resource Use Profile ก่อนแล้วกันซึ่งเราได้ทำการแสดงแรงงานนะครับในรูปแบบนี้เราลองคลิกเลือกเลยนะครับ ที่ Resource Use Profile ตรงนี้นะครับคลิกเลย แน่นอนนะครับก็ก็จะเป็นการแสดงโปรไฟล์กราฟ นะครับของทรัพยากร แต่ในที่นี้นะครับเราคงมาดูใน นะครับ นะบริเวณนะครับรายการทรัพยากร มาทบทวนกันอีกครั้งแล้วกันนะครับในบริเวณนี้ให้สังเกตข้อความนะครับจะเขียนว่า current project resource นะครับหมายความว่าอะไรครับ เราไปที่เราคลิกตรงนี้นะครับแล้วไปที่ filter by นะครับปกติ อาจจะแสดงเป็น all resource หมายความว่าแสดงทุกทรัพยากรที่มีอยู่ในระบบของซอฟต์แวร์ แต่หากเราเลือกเป็นอะไรครับ นะครับ คลิกตรงนี้นะครับ แล้ว Filter by แล้วเลือกเป็น Current Project Resource นะครับ ก็จะเป็นการแสดงเฉพาะนะครับ Resource ที่ถูกระบุให้กับกิจกรรมในแผนงานนี้เท่านั้นนะครับ จะได้ไม่ไปโฟกัสหรือว่าไปสับสนกับทรัพยากรในโครงการอื่นๆนะครับ ตรงนี้ก็จะมีเฉพาะที่เราระบุเอาไว้ในแผนงาน ต่อมานะครับใน Resource Use Profile นะครับ ก็จะแสดงนะครับนะฮะทำการคลิกนะครับ เลือกรายการตรงนี้นะครับ รายการตรงนี้นะครับ แล้วเราก็สามารถที่จะ scroll bar เลื่อนตามนะครับเวลาของโครงการ แต่นะครับแผนวัสดุเนี่ยโดยส่วนใหญ่จะไม่นิยมนะครับแสดงเป็นรายวัน โดยเฉพาะหากในวัตถุประสงค์การจัดซื้อเนี่ยนะครับมักจะนิยมแสดงเป็นรายเดือน เพื่อสรุปเป็นภาพรวมนะครับในหนึ่งเดือน เพื่อเตรียมการให้กับฝ่ายจัดซื้อนำไปซื้อนั่นเอง วิธีการนะครับที่เราจะแปลงข้อมูลให้กับฝ่ายจัดซื้อ เราก็ไปบริเวณของ Zoom in Zoom out ตรงนี้นะครับนะครับ เราทำการ Zoom out ให้เป็น time scale หนึ่งเดือนนะครับ ตอนนี้เราจะได้นะครับข้อมูลนะครับข้อมูลที่เป็นกราฟแท่งของ Steel Bar ใช่ไหมครับ เราจะเห็นกราฟแท่งที่เป็นสีเหลืองก็คือจำนวนที่เราระบุกับแท่งสีแดงนะครับ แสดงข้อมูลที่เป็นเกินกว่าที่เรากำหนด แต่จริงๆแล้วที่ตอนตอนที่เราสร้างตัววัสดุเนี่ยเราก็ไม่ได้ทำการกำหนดจำนวนต่ำสุดนะครับของวัสดุเพราะเราสมมติฐานว่าวัสดุเนี่ยเราเราจะไม่กำหนดนะครับจำนวนต่ำสุดหรือลิมิตนะครับเพราะเราคิดว่าเราก็จะซื้อตามตามที่ใช้จริงตามแผน ดังนั้นคงต้องมีการปรับตัวกราฟแท่งนะครับให้ตรงกับรูปแบบนะครับที่เราจะไปใช้ วิธีการนะครับวิธีการให้เราไปบริเวณนี้นะครับ Display นะครับบริเวณที่เป็น Display ตรงนี้นะครับ คลิกเลยนะครับ นะครับ ให้เราเลือกในหัวข้อ Resource Use Profile Option นะครับ Resource Use Profile Option คลิกเลย ในหน้าต่าง Resource Use Profile Option เนี่ยนะครับ เราก็สามารถที่จะ ปลดเครื่องหมายโชว์ นะครับ Over นะครับ Allocation กับ Show Limit ออกไปได้ เพื่อจะไม่ต้องโชว์แท่งกราฟดังกล่าว นะครับ คลิก Apply คลิกโอเค ก็จะเหลือเฉพาะ นะครับกราฟ แท่งสีเหลือง ซึ่งเป็นจำนวนที่เราระบุ กับ remaining ก็คือเหลือ ซึ่งตอนนี้ ก็จะมีความสูงที่เท่ากัน ตอนนี้ถ้าหากเราสรุป นะครับด้วยกราฟแท่ง เป็นรายเดือนของ steel bar ของ steel bar นะครับ เราก็ นะครับ ดับเบิลคลิก นะครับที่ กราฟแท่งดังกล่าว นะครับ ก็จะมีการ สรุปนะครับจำนวน นะครับของ steel bar ในเดือนของ January นะครับ หากเราดับเบิลคลิก ไปที่เดือนนะครับ February ก็จะเห็นจำนวนที่ใช้ ของเดือนนี้พร้อมทั้ง cumulative คือ ยอดที่ใช้ทั้งหมด ดังนั้นนะครับก็จะเห็นพฤติกรรม นะครับของ steel bar ว่า เราจะใช้ในเดือนนะครับมกราเนี่ยมากที่สุด ถ้าดูจากแผนงานนะครับ ก็จะเห็นได้ว่า จะสัมพันธ์กับแผนงาน นะครับที่อยู่ใน กลุ่มของงาน งานโครงสร้างนะครับ งานโครงสร้าง นะครับนะฮะ แต่เดือนที่สองเนี่ยจะใช้น้อย นะครับ เพราะว่าเดือนแรกอาจจะมีงานพวกงาน foundation เข้ามา ซึ่งจะต้องใช้ นะครับ steel bar เนี่ยเยอะนิดหนึ่ง นะครับ นี่คือรูปแบบของ วัสดุนะครับจำนวนกับช่วงเวลา ซึ่งนะครับ ตรงนี้ ในในความเป็นจริงเนี่ยนะครับ เป็นการแสดงแผนที่จะต้องใช้ แต่นะครับถ้าเราดับเบิลคลิกทีหนึ่งเอาฝ่ายจัดซื้อเนี่ยนะครับ ถ้าเราแจ้งข้อมูล ให้กับทางฝ่ายจัดซื้อ ฝ่ายจัดซื้อก็คงเอายอดรวมของอะไรครับ ของ steel bar เนี้ย ไปรวมกับ ยอดอื่นๆนะครับ ของโครงการอื่นใน steel bar เหมือนกันในวัสดุประเภทเดียวกัน รวมยอดว่าเดือนมกราเนี่ยจะใช้ เท่าไหร่แล้วก็ซื้อเป็น volume ใหญ่ ก็จะได้ประโยชน์คือสามารถต่อรองราคาได้นะครับเมื่อเราสั่ง volume ใหญ่ทางโรงผลิตก็จะส่ง นะครับ ก็เราจะแจ้งรายละเอียดว่าไซส์นี้ส่งกี่ตันกี่ตัน นะครับซัพพลายเออร์ก็จะส่งตามนั้น นะครับตามยอดที่เรา แจ้งไป ก็ทำให้เกิดประสิทธิภาพในการจัดซื้อนั่นเอง นะครับนะฮะแต่เราต้องแจ้งจำนวนที่ต้องใช้ในแต่ละโครงการไปให้กับฝ่ายจัดซื้อฝ่ายจัดซื้อก็จะวางแผนล่วงหน้านะครับเผื่อเรื่องของการ ทำ พี โอ พี อาร์ นะครับทำ กระบวนการจัดซื้อบวกเข้าไปอีกต่างหาก นะครับแต่เราในฐานะผู้วางแผนและคงแจ้ง ช่วงเวลากับจำนวนให้กับทางฝ่ายจัดซื้อนี่คือประโยชน์ อย่างหนึ่งนะครับในการใช้เรื่องของแผนงานวัสดุ นะครับลองไปดูที่งาน นะครับวัสดุ อื่นๆบ้างอย่างเช่น structural steel นะครับอันนี้คือผมสมมติเป็น เหล็กรูปพรรณใช่ไหมครับปรากฏว่าเหล็กรูปพรรณถ้า double click นะครับเราจะใช้ในเดือนกุมภาพันธ์อย่างเดียวเลย นะครับแต่อาจจะไม่รู้ว่าใช้ในวันไหนใช่ไหมครับดังนั้นเนี่ยก็อาจจะไป detail ทีว่า ใช้ในช่วงเวลาไหนของ ของแผนงานนี้คงต้องไปดูในแผนแต่ความหมายของการทำอันนี้คือ มุ่งเน้นนะครับในการเอาไปใช้ประโยชน์ในการจัดซื้อเตรียมการจัดซื้อการจัดส่ง นะครับโดยให้มองภาพรวมว่า ถ้าเราซื้อ ในหลายๆไซส์พร้อมๆกันเพื่อจะส่งในเดือนกุมภา นะครับก็จะได้ประโยชน์เรื่องของราคา ในการจัดซื้อนั่นเองนะครับไม่ใช่ ต่างคนต่างซื้อต่างคนต่างซื้อแต่ละไซส์เนี่ยนะครับก็จะทำให้ไม่สามารถต่อรองราคาได้นี่คือประโยชน์ที่จะอธิบายให้เห็นว่าทำไมถึงทำแผนวัสดุออกมานะครับโอเคนะครับ เราไปดูอันอื่นนะครับ masonry นะครับ masonry ก็คือ อ่า นะครับอิฐก่อนะครับเห็นได้ว่าก็ซื้อ นะครับในช่วง เดือนอะไรครับ เดือนมาร์ชเดือนมีนาเพราะว่าจะไปสัมพันธ์กับงาน สถาปัตยกรรมนั่นเอง นะครับงานสถาปัตยกรรมนั่นเอง ถ้า double click ดูก็ปรากฏว่าจะต้องซื้อทั้งหมด หนึ่งหมื่น ก้อน นะครับก็เป็นยอดที่ต้องใช้ เช่นเดียวกันนะครับถ้า เรารู้ล่วงหน้าว่าเดือนนี้จะใช้เราก็แจ้ง นะครับแผนงานวัสดุให้กับฝ่ายจัดซื้อ แล้วก็ฝ่ายจัดซื้อก็จะเอาไป ทำการวางแผนการจัดซื้อของเขาอีกทีหนึ่งแล้วไปหาซัพพลายเออร์นะครับให้ตรงกับราคาต่อรองราคาก็มีกระบวนการตรงนั้นนะครับก็จะเรียกว่าเป็นขั้นตอนการควบคุมต้นทุนไปในตัวนั่นเองโอเคนะครับ ลองดูตัวอย่างอื่นบ้างนะครับอย่างเช่น นะครับ แผ่นพื้นใช้สองเดือนนะครับจำนวนเดือนละหนึ่งร้อยนะครับอันนี้ผมอาจจะดูคร่าวๆนะครับอันนี้คงไม่ยากแล้ว นะครับอันนี้เป็น กระเบื้องพื้น นะครับ โอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับน่าจะพอเห็นภาพ นะครับพอเห็นภาพของ Resource Graph